อยากฝากไปถึงสวทุกท่านนะ ว่าตอนนี้เจ้าของอำนาจตัวจริงเขาบอกว่าเขาต้องการแบบนี้ เราเป็นแค่ผู้แทนนะเป็นตัวแทนเนี่ย เราก็จะต้องปฏิบัติตามเมื่อเรามีการเลือกตั้งและครั้งนี้ต้องยอมรับว่า เสียงที่ประชาชน เลือก ต้องการเปลี่ยนขั้วรัฐบาล ถ้ารวมสองพรรคที่มีอันดับหนึ่งอันดับสอง รวมกันแล้วก็ประมาณ25เสียงจากผู้มาใช้สิทธิ์39ล้านเสียงโดยประมาณ ก็ถือว่าเป็นเด็ดขาด ของเจตจำนงของประชาชน วันที่15พฤษภาคมหลังเลือกตั้ง1วันเนี่ยที่ผมพูดถึงสสสวเพราะว่า ผมเป็นผู้แทนมาแล้ว6สมัยเป็นรัฐมนตรีมาแล้ว ได้ทำงานในการประชุมกับในฐานะสมาชิกรัฐสภากับทางวุฒิสภา มีหลักอันหนึ่งซึ่งผมคิดว่ายังไม่มีคนสวอาจจะไม่เข้าใจ และสสบางส่วนก็ไม่เข้าใจ ทุกรัฐธรรมนูญจะเขียนไว้เลยว่าสสและสวคือผู้แทนปวงชนชาวไทย สิ่งที่เหนือกว่าความเป็นผู้แทนคือตัวจริงครับ เมื่อประชาชนเจ้าของอำนาจที่แท้จริงเขา ออกเสียงตรงมาแล้วว่าต้องการเปลี่ยนขั้วรัฐบาล ให้พรรคกพรรคขอ ได้รับเสียงข้างมาก และรวมตัวจัดตั้งเป็นเสียงข้างมากในสภาผู้แทนราษฎร เราไม่มีสิทธิ์ที่จะไปต่อ ไปขัดแย้ง ขัดขวาง เสียงตรงของประชาชนเลย เพราะต้องเข้าใจหลัก ของการเป็นผู้แทนปวงชนชาวไทยกับการที่ประชาชนเขาออกเสียงตรงมาแล้ว เพราะสว หรือสสเนี่ยโดยแท้ที่จริงไม่มีสิทธิ์ ที่จะไป อ้างดุลพินิจของตัวเองเลย หรือไม่เห็นด้วยกับนโยบายนั้นอย่างนี้ไม่มีสิทธิ์นะครับ312 เสียงจากทั้งหมด250 เสียงถือว่าเป็นรัฐบาลที่มีเสถียรภาพ ไม่ใช่ปริ่มน้ำ ดังนั้นสถานะของแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีที่เข้าไปสู่การโหวตของรัฐสภาเนี่ย จึงไม่ใช่มีสถานะเป็นแค่ แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคก้าวไกล แต่เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของรัฐบาลเสียงข้างมากในสภาผู้แทนราษฎร ถ้าเราไม่ยอมรับผลการเลือกตั้งไม่ยอมรับว่าเสียงประชาชนซึ่งเป็นประชาธิปไตยสายตรงเนี่ยตัดสินใจเด็ดขาดอย่างนี้ แล้วให้เลือกตั้งทำไม หมดเงินไป 5-6 พันล้าน นี่คือเงินภาษีของประชาชน ดังนั้น ถ้าบอกว่าเราเคารพ ในระบอบประชาธิปไตย เราก็ต้องเคารพหลักการ เสียงของประชาชน มันไม่ใช่คำพูด หรูๆคำพูดที่พูดกันว่าเราต้องเคารพเสียงประชาชน เสียงประชาชนคืออะไร ประชาธิปไตยโดยประชาชนของประชาชนเพื่อประชาชน การเลือกตั้งเป็นเครื่องมือหนึ่งที่สะท้อน เพราะเมื่อเกิดประชาธิปไตยสายตรงคำว่าผู้แทนปวงชนจะต้องอยู่แถวสองครับ ไม่มีใครมาอยู่แถวหน้าได้ในการที่จะมาออกเสียงตัวเองแล้วคัดค้านเสียงตรงของประชาชน เลือกนายกรัฐมนตรี ผมบอกให้เปิดสวิตช์สวอย่าไปคิดปิด เราต้องการพวกต้องการเสียง
ครับ
คุณไปกล่าวหาโจมตี ในสิ่งที่คาดหวังไม่ได้ว่าเขาจะลงไม่ลงเพราะทุกคนก็มีวุฒิภาวะนะผมก็เชื่ออย่างนั้นแต่สิ่งที่เขาพูดออกมาเนี่ยเรื่องที่หนึ่ง เรื่อง112
ครับ
สองก็คือข้อกล่าวหาต่างๆนะเรื่องฐานทัพเรื่องแทรกแซง
ครับ
ก้าวไกลประกาศเลยว่า เพื่อเดินไปข้างหน้าจัดตั้งรัฐบาลของประชาชนให้ได้ เรื่องนี้ เรื่องใหญ่ที่สุดสำคัญกว่าเป้าหมายสำคัญกว่านี้ผมขอเอาคำพูดพิธามาเลยเป้าหมายใหญ่กว่า
อืม
เรื่องนี้รอได้ เพราะฉะนั้นถอยจากเรื่อง112 สองออกแถลงการยืนยันเลยไม่เกี่ยวข้อง เรื่องของฐานทัพเรื่องการสนับสนุนของ CIA เรื่องแบ่งแยกดินแดนไม่เกี่ยวข้อง ออกมาเป็นแถลงการเลย8พรรคเซ็นร่วมกัน
อืม
ผมถึงว่าวันที่13 สวจะมีข้ออ้างอะไรที่จะไม่โหวตให้กับเสียงข้างมากในสภาผู้แทนราษฎร
อืม